ก่อนรับชมอย่าลืมกดติดตามช่อง HK Auto Review ช่องที่รวมรีวิวรถยนต์ใหม่ล่าสุดจากทั่วทุกมุมโลก และเจาะลึกทุก detail สำหรับคนรักรถตัวจริง ถ้าคุณเป็นสายยานยนต์หรือกำลังมองหารถรุ่นใหม่สำหรับปี 2026 ต้องไม่พลาดคลิปนี้ วันนี้เราจะพาไปพบกับรถยนต์ระดับตำนานที่กลับมาอีกครั้งในรูปโฉมใหม่ที่ล้ำสมัย นั่นคือ Nissan Skyline 2026 รถซีดานสมรรถนะสูงที่มากับดีไซน์สุดล้ำ เทคโนโลยีสุดล้ำสมัยและขุมพลังที่น่าตื่นเต้นที่สุดรุ่นหนึ่งในตลาดรถยนต์ญี่ปุ่นและโลก Nissan Skyline รุ่นใหม่นี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่รถยนต์ทั่วไป แต่มันคือการผสมผสานของดีไซน์หรูหรา ประสิทธิภาพการขับขี่และเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์ยุคดิจิทัลอย่างลงตัว รูปลักษณ์ภายนอกของ Skyline 2026 ได้รับการปรับโฉมใหม่ทั้งหมดให้ความรู้สึกโฉบเฉี่ยวและสปอร์ตมากยิ่งขึ้น เส้นสายบนฝากระโปรงหน้าเน้นความเฉียบคมพร้อมกับกระจังหน้าแบบ V-Motion อันเป็นเอกลักษณ์ของนิสสันที่ถูกยกระดับให้ดูพรีเมียมและดุดันมากยิ่งขึ้น ไฟหน้าและไฟท้ายแบบเลดเต็มระบบที่ออกแบบให้มีความเรียวเฉียบเน้นสไตล์ความเร็วและล้ำสมัย ตัวรถมีความยาวและฐานล้อที่เพิ่มขึ้นเพื่อให้สมดุลและนั่งสบายมากยิ่งขึ้น ทำให้ Skyline ใหม่เป็นมากกว่ารถซีดานมันคือรถที่ผสมระหว่างรถผู้บริหารและรถสปอร์ตในคันเดียว เมื่อเปิดประตูเข้ามาภายในห้องโดยสารของ Skyline 2026 จะสัมผัสได้ถึงความหรูหราและล้ำสมัยทันที คอนโซลกลางถูกออกแบบใหม่ทั้งหมดพร้อมหน้าจอคู่ขนาด 12.3 นิ้วสำหรับแสดงข้อมูลการขับขี่และระบบ Infotainment ที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเสียงรอบทิศทางคุณภาพสูงเบาะนั่งหนังแท้แบบสปอร์ตทรงกระชับ ปรับไฟฟ้าทุกตำแหน่งพร้อมระบบระบายอากาศแอร์และอุ่นเบาะหน้าต่างแบบ acoustic glass ลดเสียงรบกวนภายนอกเพิ่มความเงียบและความพรีเมียมของห้องโดยสารทำให้การขับขี่ใน Skyline นั้นสะดวกสบายและเพลิดเพลินในทุกการเดินทาง ในด้านขุมพลัง Nissan Skyline 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ V6 ความจุ 3.0 ลิตรให้กำลังสูงสุดประมาณ 400 แรงม้าจับคู่กับระบบเกียร์อัตโนมัติ 9 สปีดพร้อม paddle shift ที่ตอบสนองได้ไวระบบขับเคลื่อนมีให้เลือกทั้งแบบล้อหลังและขับเคลื่อน 4 ล้อ Intelligent AWD ทำให้ Skyline ใหม่ไม่เพียงแค่ขับสนุกในทางตรง แต่ยังควบคุมได้มั่นใจในทุกสภาพถนน ไม่ว่าจะเป็นการขับทางไกลหรือในเมือง ระบบการสะเทือนปรับระดับอัตโนมัติเพื่อเพิ่มความนุ่มนวลและมั่นคงในการขับขี่ทุกย่านความเร็ว ด้านระบบความปลอดภัย Nissan Skyline 2026 จัดเต็มด้วยเทคโนโลยี ProPilot Assist เวอร์ชันใหม่ล่าสุดที่รองรับการขับขี่กึ่งอัตโนมัติทั้งในเมืองและทางหลวง ระบบเตือนการชนด้านหน้าพร้อมเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนจุดอับสายตาระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันพร้อมหยุดนิ่ง ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนและกล้องรอบคัน 360 องศาที่แสดงผลแบบ 3D เพิ่มความปลอดภัยและสะดวกต่อการใช้งานในเมืองหรือที่จอดแคบๆได้อย่างง่ายดาย สำหรับผู้ที่ชื่นชอบความล้ำสมัย Skyline 2026 ยังมาพร้อมกับระบบเชื่อมต่อ Nissan Connect ที่สามารถควบคุมรถผ่านแอปพลิเคชันได้ ไม่ว่าจะเป็นการสตาร์ทเครื่องเปิดแอร์หรือเช็คตำแหน่งของรถนอกจากนี้ยังมีระบบอัปเดตซอฟต์แวร์แบบ OTA Over the Air ที่ช่วยให้รถคุณทันสมัยอยู่เสมอ ด้วยคุณสมบัติเหล่านี้ Nissan Skyline 2026 กลายเป็นรถซีดานที่ครบเครื่องในทุกมิติ ไม่ว่าจะเป็นความแรงความหรูความปลอดภัยและเทคโนโลยีใครที่มองหารถซีดานที่มากกว่ารถทั่วไป Skyline รุ่นใหม่นี้ตอบโจทย์ทั้งสายซิ่งและสายหรูได้อย่างลงตัว และยังสะท้อนถึงความมุ่งมั่นของ Nissan ที่จะยกระดับมาตรฐานของรถยนต์ในอนาคตอีกด้วย ถ้าคุณชอบการรีวิวรถแบบละเอียดเน้นข้อมูลจริง และพูดถึงจุดเด่นที่ผู้ใช้ต้องรู้ ต้องกดติดตามช่อง HK Auto Review ไว้เลยครับ เพราะเราจะนำเสนอรถยนต์รุ่นใหม่ก่อนใครทั้งในไทยและต่างประเทศ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับขอบคุณที่รับชม